ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 1. นายวินิต จินโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดหูลิง 2. นายชัยพงษ์ ฤทธิ์ขจร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนขี้ตุ่น 3. นางกุศล เคราโนนเคราะห์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านกุดหูลิง ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวกนกกาญจน์ งวดชัย ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านกุดหูลิง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 นางสาวกนกกาญจน์ งวดชัย อายุ 31 ปี บรรจุเข้ารับราชการวันที่ 25 มกราคม 2567 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านกุดหูลิง อายุราชการ ณ วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 6 เดือน ประวัติการทำงาน 19 พฤศจิกายน 2561 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนบ้านกุดยาง 6 มิถุนายน 2565 ตำแหน่งพนักงานราชการครูผู้สอน โรงเรียนไตรราษฎร์สามัคคีวิทยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านกุดหูลิง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 2. ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ ป.1 ถึง ป.5 3. งานวัดผลและประเมินผล นายทะเบียน 4. ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันศุกร์ และ 5. งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน ภาระหน้าที่ด้านการสอน 1. วิชาภาษาอังกฤษ 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. วิชาต้านทุจริต 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. วิชาลูกเสือเนตรนารี 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. วิชาแนะแนว 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และ 5. กิจกรรมชุมนุม 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. งานวิชาการ งานวัดผลและประเมินผล 2. หัวหน้าโครงการทัศนศึกษา 3. หัวหน้างาน IPA 4. งานประชาสัมพันธ์ งานวิดีโอนำเสนอโรงเรียน และ 5. ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ไม่เคยขาดราชการและมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาของราชการอย่างเคร่งครัด 1.2 คุณธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่น และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู ไม่แสวงหาผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากผู้เรียนและสังคม 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำความรู้มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ อบรมสั่งสอนผู้เรียนด้วยความรักความอบอุ่น มีจิตใจเมตตาต่อผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน เจ้ามีการศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน รวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 2.4 การมีส่วนร่วมการพัฒนาในสถานศึกษา และชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการทำงานเป็นทีม มีความสามัคคีกลมเกลียวต่อเพื่อนร่วมงาน เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถทำงานเป็นทีมได้เป็นอย่างดี 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของงานสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายงานต่างๆ และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างถูกต้อง มีความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยี เช่น การใช้สื่อ Audio การใช้ Digital Visualizer เครื่องฉายภาพสามมิติ การใช้เกมการศึกษา Quizizz โหมดกระดาษเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การใช้สื่อเกมการศึกษา Blooket ในห้องกสทช และการใช้วงล้อสุ่มในอินเทอร์เน็ตในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านางสาวกนกกาญจน์ งวดชัย ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน มาประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยในวันนี้ ขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ